วันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ก็ที่บ้านก็ จะมีบรรยากาศรายล้อมด้วยเทศกาลตรุษจีนนะคนแถวนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะยาวนี่ค่ะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สองนะคะ deck ที่สาม เนาะ Hermit คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นชาวราศีกันย์นะคะ Hermit เป็นคนที่ คุณมีปัญหาด้วยมีประเด็นนะคะ ขัดแย้งกันนะคะห้าไม้ หรือเป็นคนนิ่งๆนะ เขามองหรือ เป็นไปได้ว่าเอาความรู้สึกเขาก่อนเนาะเขามองคุณ ก็คือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนนิ่งๆก็ได้ เขาจะราศีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ชอบไฟชอบทะเลาะ <laughs> หรืออาจจะชอบชวนทะเลาะ หรือว่าคุณมีปัญหาขัดแย้งอะไรกันทางคำพูด นะมีประเด็นกันนะเขามองว่าคุณอาจจะยังโกรธเขาหรือว่าอยู่ในช่วง ที่กำลังทะเลาะกันก็ได้นะ Eight of Wands คุณอาจจะเป็นคนที่ หรือตัวเขาก็ได้หรือเขาอาจจะมองว่าคุณกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ อาจจะเริ่มต้น ถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะเริ่มต้นพูดคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่เขาหรือ คุณอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ สิ่งอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ โอ้ยวันนี้มันมีแต่เรื่องนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้ว เรื่องคนอื่นทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนในบ้านเลย The Death เหมือนกับว่าคุณอาจจะเพิ่งจบ เขาอาจจะมองว่าคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ กับใครมานะคะแล้วก็เริ่มใหม่กับตัวเอง คุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก คุณเป็นราศีกันก็ได้แล้วแต่นะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณยังไงอีก เขามองว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ รักความยุติธรรม justice ขึ้น คุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือเขาเป็นชาวราศีตุล The Lover ราศีเมถุนนะคะ แต่ต่อให้คุณทะเลาะกันยังไง คุณกับเขาก็ยังรักกันอยู่ ไม่เขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะยังรักเขาอยู่ หรือเขามีความรู้สึกว่ารักคุณอยู่เห็นไหม Page of Pentacles เขา ก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงคุณ แล้วก็ยังอยากเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะอยากจะถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แต่เขาหรือคุณก็ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่นิ่งนิ่งมากนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บโอเคค่ะ ก็จะมีเสียงลูกค้านิดหนึ่งนะเดี๋ยว รอก่อนนะคะ นะคะ ก็คือเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะชอบเรียนรู้ชอบศึกษาหาความรู้อาจจะเป็นเด็กเนิร์ดนะคะ เป็นสายเนิร์ดอะไรพวกนั้นนะคะ อาจจะกำลังเรียนกำลัง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานใหม่เรื่องการเรียนนะคะก็ได้ ถ้าน้องๆเป็นคนที่เป็นนักเรียนอยู่เนาะ เขามองน้องๆเป็นยังไงอีก Windows 7จะอัปเดตเป็น Windows 11ได้ไหมนะ